พี่น้องมื้อนี้ยายรัตน์มัดหมี่ก็สิมาถ่ายลายหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ อันนี้เขาเอิ้นว่าหมี่ลายนกยูงหางลงพี่น้อง มันคนแบบเป็นหมี่ขินในตัวพี่น้อง มันสิเป็นแบบหมี่ลายพี่น้อง ดอกก็สิเป็นหมี่ลายหมี่ลายขึ้นจั่งซั้นพี่น้องทางเทิงมัน นกยูงหางลงแต่ละตัวมันก็สิบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะก็แล้วแต่ผู้สิเฮ็ดไปคือเก่าล่ะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดเป็นแบบโอบพี่น้อง ส่วนมากก็เฮ็ดเป็นปอน้อยไว้ปอน้อยไว้บัดนี้เราก็สิไปย้อม ย้อมสีใดก็ว่าไปล่ะพี่น้องน้อยสีหลายสีก็แล้วแต่ผู้สิเฮ็ดไปพี่น้องสูตรบ่ตายตัวคือเก่าล่ะพี่น้อง อันนี้ยายรัตน์มัดหมี่ก็สิเฮ็ดย้อมเหลืองแล้วก็มาโอบเหลืองไว้แล้วก็สิไปโอบย้อมแดงย้อมแดงแล้วมาโอบแดงแล้วก็สิลงพื้นเลยจั่งซี้นะพี่น้อง เป็นหมี่แบบขินในตัว นกยูงหางลงแบบสี่สิบแปดลำ เฮ็ดเป็นแบบขินในตัวแบบหมี่โอบเด้อจ้า โอบแต่ว่าห่าลางคนบ่อยากโอบก็ได้คือเก่า สูตรบ่ตายตัวอยากโอบก็ได้บ่อยากโอบก็ได้ เราเฮ็ดจั่งซี้แล้วเราบ่โอบก็ได้ เราก็ไปทอเลยก็ได้ ย้อมแล้วเราไปทอเลยก็ได้คือเก่า งามไปคนละแบบ ห่าลางคนเพิ่นก็ คันสิโอบเพิ่นก็บ่เอาปอน้อยหลายปานนี้เพิ่นก็มัดเป็นปอใหญ่ไปเลยพี่น้อง ก็แล้วแต่ผู้สิเฮ็ดไปดอกพี่น้อง ห่าลางคนก็เอาแบบนี้ไปเลยก็เฮ็ดได้คือเก่าพี่น้อง สูตรบ่ตายตัวแล้วแต่ผู้มักพี่น้อง อยากโอบก็ได้บ่อยากโอบก็ได้คือเก่า นกยูงหางลงแบบโอบ สี่สิบแปดลำ คนแบบขินในตัวจ้า